สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Toyota Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน2ล้อปี 2019 พี่จ๋าคันนี้คือรถเข้าใหม่รถแรกเข้า สภาพสวยสมบูรณ์ ค่าตัวยังไม่มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งพารับชมนะคะ พาเดินรอบๆคันก่อน ใครที่สนใจรถครอบครัว 7 ที่นั่งปี 2019 คันนี้นะ เท่าที่ดูนะคะ แม็กมีการเปลี่ยนมา แต่สภาพรถนี่ให้ดู เดินรอบๆคัน เดี๋ยวสติ๊กเกอร์เราแกะออกให้นะคะ นี่ ได้มีชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตเมื่อกี้ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ด้านข้าง อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะแบบชอบการตกแต่ง น่าดูเลยนะคะ เพราะว่ากระจังหน้าด้านหน้านะคะ มีการใส่ชุดแต่งมาเห็นไหม แล้วก็แม็กมีการเปลี่ยนนะคะ สภาพถือว่าก็ รถเราคัดเกรดอะพี่ๆคะเราคัดเกรดสภาพตัวรถมาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิม ถ้าคุณลูกค้าหรือคนที่ซื้อไปแล้วคือซีเรียสในเรื่องของรถ พี่จ๋าเอารถออกไปเอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ หากพบเจอนะคะ มีประวัติตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังกับกอสีเลขไมล์พี่คะ เอาหลักฐานมานะคะ แล้วเราก็ยินดีนะคะ คืนเงินให้เต็มจำนวนค่ะ เรามีการรับประกันตรงนี้ด้วยนะ เราไม่ได้พูดปากเปล่า น้ำหนึ่งไม่ได้พูดปากเปล่านะ มีการเวลามัดจำค่ะ เราจะสแตมป์ตาไว้ตรง เป็นเอกสารยืนยันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ขออนุญาตแพนกล้องสักนิดหนึ่ง มีรถให้เลือกหลากหลายคันเลยค่ะ รถครอบครัวนะคะ รถกระบะ รถตู้ รถเก๋งนะคะ แต่ช่องนี้เนาะของน้ำหนึ่งจะเป็นรถครอบครัวมือสองคัดเกรด เดี๋ยวพารับชมรอบๆคัน คันนี้บอกก่อนนะ เป็นรถยนต์นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าเห็นร่องรอยบางอย่าง ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่จริงๆแล้วเราจะเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ เราเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะ แต่นี่คือรถแรกเข้าไงมาให้ดู แล้วก็คันด้านหลังก็เป็นรถเข้าใหม่เหมือนกัน อันนี้คือตากล้องเขากำลังถ่ายรูปนะคะ รูปรถเข้าใหม่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปถ่ายรูปรถเข้าใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะล้างทำความสะอาดแล้วก็มีการเก็บงานให้ มาดูด้านหน้ากัน ใครสนใจคันนี้พี่มาเริ่มดูไปทีละจุดค่ะ ไฟด้านหน้านี่ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light นะคะ bi-beam LED นะคะ ไฟเป็น bi-beam LED ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ได้ชุดแต่งมานะคะ อันนี้เขาก็จะเขียนตัวเลขมานะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ 615 เดี๋ยวมีการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพ อันนี้น้ำหนึ่งแจ้งก่อนว่าป้ายทะเบียนไม่ได้ป้ายนี้ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะ มีการเปลี่ยน นี่ค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอก นี่ค่ะโปรเจคเตอร์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมนะคะตรงนี้ได้เป็นสีขาวมุก นะคะเป็นสีขาวมุก นี่ค่ะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรง ด้านข้างค่ะมารับชมด้านข้างกัน อันนี้คือรถแรกเข้าสภาพเดิมสวยนะคะมีคิ้วขอบล้อตรงนี้นะคะ แล้วก็แม็กอันนี้คือไม่ใช่แม็กเดิมนะเป็นแม็กที่เจ้าของเดิมนะคะมีการตกแต่งมาซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/65 R18 นะคะส่วนยางอันนี้นะที่ติดมากับรถนะคะ เป็นยางปี 2019 เอาเป็นปีเดียวกับตัวรถเปลี่ยนยางให้ยางไม่ได้ยางนี้นะคะน้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้นะดูซุ้มล้อใกล้ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพแล้วนะคะถ้ายังไม่ติดจองนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วยกระจกมองข้างค่ะนะสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี่นะคะติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียม มีเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นสีขาวมุกนะคะบันไดข้างพี่จ๋า มาดูภายในกันค่ะ สนใจคันนี้นะคะก็ทักมาได้แต่ว่าย้ำนะคะคันนี้คือรถแรกเข้ารถเข้าใหม่เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพหล่อเลยแล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกด้วยนี่ค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ แผงประตูนะสีดำ นี่ค่ะ พวกตัวนี้ก็จะเป็น สีเงินนะคะวัสดุสีเงินแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม อันนี้จะเป็นหนังนะคะเป็นหนังนั้นนี่จะเป็นพลาสติก นี่ค่ะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆ สนใจทักมาได้เลย 0961984963 พี่ค่ะ ให้ดู เบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบ เบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้า คู่หน้าแล้วตรงนี้ก็ได้พรม 3D มาด้วยให้ดูได้พรม 3D มาคอนโซลด้านหน้า อันนี้คือขนาดยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นะแล้วตรงนี้ก็มีตรงนี้ ตกแต่งนะคะ มีคูบ็อกนะคะเอกสารยังไม่ได้เอาออกด้วยซ้ำ นะคะนี่ค่ะ ก็แบบเอกสารต่างๆคู่มือมีให้ นะคะ นี่ค่ะคือคอนโซลด้านหน้า ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.4 นะเป็นตัว 2.4 ตัวน็อตต่างๆค่ะ ราคายังไม่มาแต่ว่าถ้าใครสนใจคันนี้พี่ขาจำป้ายทะเบียนไว้ต่อเป็นต่างจังหวัดก็เหอะทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะแต่ว่าถ้าราคามาก่อนที่จะลงคลิปเดี๋ยวลงราคาไว้ ใต้ด้านหน้าละกันนะคะแต่ตัวนี้คือราคายังไม่มานะคะพี่ขาเป็นรถที่เข้ามาวันนี้เลยที่น้ำหนึ่งรีวิวแล้วก็ลงวันนี้ก็คือรถเพิ่งเข้ามาก็นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนว่านี่คือสภาพรถแรกเข้าอีกหนึ่งคันป้ายทะเบียนนี้นะคะป้ายทะเบียนนี้รถแรกเข้ามาอีกหนึ่งคัน ให้ดูรอยเมคอาร์ตนะคะ ด้านบน ไล่มาดูด้านข้าง สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะ สวยสมบูรณ์ เบาะนะคะ นี่ค่ะ เบาะ นี่ ถุงลมนิรภัย7ใบนะคะ แล้วก็ ดิสเบรก4ล้อนะคะ แม็กอาจจะไม่ได้แบบแม็กเดิมนะคะ คันนี้ก็มีการตกแต่งแม็กมา แหลกหลังคาค่ะนะคะ สปอยเลอร์ ระบบไล่ฝ้านะคะ ตาโตโยต้านะคะ นี่ แล้วก็นี่ก็คือที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง นี่ค่ะ สนใจพี่จ๋าทักมาได้เลยนะ 0961984963 นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็คือมีท่อหลอกนะ นี่ท่อจริงอยู่ตรงนี้ สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย นี่ค่ะ คือช่วงล่าง รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพนะคะ เปิดดูด้านท้ายค่ะ ท้ายไฟฟ้านะคะ เป็นตัว 2.4V นะ ตัวนี้จะเป็นตัว V นี่ค่ะ ปี 2019 ถ้าเป็นปี 2019 นะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 8 ไม่ 8 8 ปลายอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็มี เป็นพรมนะคะ 3D ก็แปะไว้ นี่ค่ะ ตัวรถสภาพตัวรถไฟด้านท้าย นี่ไฟด้านท้าย นี่นะคะ พวกตัวน็อตต่างๆ สภาพเดิมสวยเลย สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 คันนี้นะคะกับ Toyota Fortuner นี่ให้ดูสภาพตัวรถนะคะพี่ขา รถทุกคันเราเก็บงานปรับสภาพให้เห็นไหมเนี่ยสภาพสวยเลย ถ้าใครแบบมองหาอยู่แล้วอยากได้สีขาวนะคะ ก็สีอื่นๆก็มีนะคะ สีเทาดำสีดำนะคะ หรือสีขาวธรรมดาก็มีนะ สนใจก็ทักมานี่ก็จะเป็นกุญแจรถเนาะนี่ เปิดดูด้านใน นี่ค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ มีทั้ง2เบาะเลยนะคะ เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบด้วยกัน ตรงนี้ก็ มี ช่องใส่แก้วน้ำ นี่ค่ะเป็น พรม 3D ด้านหลังนะคะก็มีแอร์นะคะ ก็ทุกตำแหน่งที่นั่งไฟตรงกลางไฟด้านหน้า สภาพสวยสมบูรณ์จ้ะพี่จ๋า Toyota Fortuner 2.4V นะคะขับเคลื่อน2ล้อปี 2019 คันนี้คืออย่างเดียวก็คือค่าตัวยังไม่มา นี่ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาเป็นปุ่ม Push Start นะคะเลขไมล์ 97,834 กิโล สำหรับปี 2019 อ่ะ ไมล์ 97,000มันดูแบบว่ามันไม่ซูมมันมองไม่เห็น อันนี้เห็นแล้ว ไมล์ 97,000 นะคะพี่จ๋า อ้าวหายไปซะละ มาเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถกันดู นี่หน้าจอก็จะเป็นแบบ3มิตินะคะอ่ะ 97,834 กิโลเมื่อกี้มันไม่โฟกัสไงพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะนี่ค่ะก็มี paddle shift นะคะมีฟังก์ชัน มี paddle shift หน้าจอนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้าสนใจทักมานะที่บังแดดก็มาพร้อมกับ ไฟ นะคะเห็นไหมแล้วก็กระจก ตรงนี้ก็ยังมีแบบพลาสติกห่อหุ้มไว้อยู่เลยนะคะ อ่ะแล้วตรงนี้ก็ ตัวกระจก มองหลังนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะพี่ขาใครที่สนใจทักมา 0961984963 อ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ใครที่กำลังมองหานะคะหรือว่า ดูเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง ปี 2019 2.4 นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะอันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้าค่ะพี่จ๋าอย่าตกใจไปนะอย่างที่ย้ำนะคะคือเป็นรถเข้าใหม่ก็ยังจะมีฝุ่นเคลอะอยู่นะคะเดี๋ยวคันนี้ถ้าเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้วหล่อแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกนะคันนี้ค่าตัวยังไม่มานะคะเนี่ยน้ำหนึ่งให้ดูใกล้ๆนะคะ มก.ค่ะนะคะแผ่นเพจอาจจะมีขี้ฝุ่นนิดนึงนะจ๊ะก่อนปล่อยค่ะเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ค่ะให้ดูคันด้านหน้ารถทุกคันเรารับประกันนะคะก็คือไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกับสีกอไม้ค่ะแล้วก็สิ่งที่น้ำหนึ่งพูดทั้งหมดค่ะเวลาลูกค้ามัดจำมานะเวลาพี่ๆสนใจมัดจำมาจะอยู่ในเอกสารมัดจำนะคะไม่ได้พูดปากเปล่านะนี่ค่ะให้ดูคันด้านหน้านะแต่ละจุดไม่มีรอยเชื่อมไม่มีชนหนักค่ะไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างตัวรถ แต่ถ้าแบบว่าเล็กๆน้อยๆธรรมดาพี่จ๋ารถมือสองเนาะเสน่ห์ของรถมือสองอาจจะมีบ้างนะแต่ว่าเราเก็บงานให้อันนี้คือเราพูดแบบใจจริงเลยนะเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้แต่คันนี้เป็นรถที่แรกเข้าพี่ดูสภาพรถแรกเข้า ที่เรารับเข้ามานะเราต้องดูด้วยค่ะเราดูด้วยว่า มันอาจจะผ่านจากที่อื่นมายังไงเราก็ต้องเช็คดูด้วยค่ะนะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่จัดซื้อที่เขาแบบตาเหี่ยวเขาก็ต้องดูสภาพตัวรถนะเพราะว่าเราก็คัดเกรดรถมานะนี่คือแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะคะก็อยู่ครบชัดเจนเดิมแท้ค่ะนี่คันนี้นะคะ Toyota fortuner นะคะ 2.4V ขับเคลื่อน2ล้อปี 2019 ไมล์ 97,000 โลนะคะค่าตัวยังไม่มาแต่ถ้ามาแล้วนะเดี๋ยวน้ำหนึ่งลงไว้ให้ใต้ด้านหน้าคลิปนี้แต่ถ้าน้ำหนึ่งไม่ได้ลงพี่ขาโทรมาได้สอบถามได้ 0961984963 นะคะหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยตามเบอร์นี้ค่ะทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยว่าสนใจ fortuner คันไหนทะเบียนไหนอันนี้615นะเป็นนครปฐมอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนให้นะเดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพให้ค่ะสนใจไงทักมานะคะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ